มาดูตัวอย่าง 32 บ้าง เรามาฝึกทำโจทย์นะคะ อย่างนี้ยกกำลัง3ส่วน2ใช่ไหม เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ถูกต้องไหมคะ ตัวนี้มันตัดกันไม่ได้ ไม่เป็นไร เราลองมาทำเลยนะ นักเรียนก็จะได้เป็นอะไรคะ เราสามารถเขียนเป็นกรณที่2ของ25ส่วน4แล้วทั้งหมดยกกำลัง3ได้นะ ถอดออกมาเป็นอะไรคะ5ส่วน2ยกกำลัง3 5กำลัง3เป็น125 2กำลัง3เป็น8นักเรียนทำเป็นจำนวนคละได้อะไร818ใช่ไหม เหลือเศษ4 8 5 40นะคะ ได้15เศษ5ส่วน4 15เศษ5ส่วน8นะคะ โอเคนะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ก็ได้เป็นกลที่เท่าไหร่ กลที่3ของ1ส่วน8อันนี้ก็กลายเป็น อันนี้มี เครื่องหมายลบนะคะ เครื่องหมายลบนะ เพราะฉะนั้นก็ทำไมสลับได้ไหม กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษซะก็จะกลายเป็น4ส่วนอะไรคะ25 มันก็จะยกกำลัง1ส่วนอะไรละ1ส่วน2นะ วิธีการนะคะ ก็ได้เป็น อันนี้กลที่3ของ8ก็ได้1ส่วนอะไร1ส่วน2อันนี้ก็เหมือนกับกลที่เท่าไหร่ กลที่2ของ4กับกลที่2ของ25ก็ได้เป็น2ส่วน5 2ตัด2นะคะ ข้อนี้ตอบ1ส่วน5ทันไหมคะ ต่อไปอันนี้มาดูข้อที่3บ้าง ยาวนิดนึง แต่จริงๆแล้วไม่ยากนะคะ5กำลัง0ได้อะไรเลย1นะ5กำลัง0ได้1ตัวนี้1ส่วน2ก็เหมือนกับกรณที่2 0.25 นะคะ ตัวนี้ก็เขียนเป็นกรณที่3ของ8ยกกำลัง2 2กำลังลบ2ตัวนี้27เลขชี้กำลังติดลบนะ ครูก็เลยย้าย27ขึ้นไป ก็กลายเป็น2ส่วน3นะคะ จากนั้นตัวนี้ถอดกลที่2ออกมาได้ 0.5 ตัวนี้รากที่3ของ8ได้2นะคะ ก็จะกลายเป็น2กำลัง2นะ ตัวนี้ก็เขียนเป็นใหม่เป็นกลที่เท่าไหร่ กลที่3ของ27แล้วยกกำลังอะไรที ยกกำลัง2นะคะ ตัวนี้นักเรียนฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวก2บวกลบ2ก็เป็น0ตัวนี้ถอดออกมาเป็น3นะคะ3กำลัง2โอเคนะ มาคิดเลขกันเลยค่ะ2กำลัง0ได้1 3กำลัง2เป็น9ตุบตับตุบตับได้ลบ 6.5 โอเคไหมคะ เรามาดูข้อนี้บ้างข้อ4จริงๆจะให้เป็นการบ้านเนาะ ลองไปทำลองมาฝึกทำกันนะ นักเรียนได้อะไรคะ ตัวนี้นักเรียน เอา8กระจายเข้าไปก่อนก็ได้นะ8กับ6กระจายเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ เป็น2กำลัง8เป็น a กำลัง8ส่วน2 b กำลัง8ส่วน4เป็น4กำลัง6 a กำลัง6ส่วน3 b กำลัง6ส่วน6 ก็กลายเป็นอะไร 4 ก็คือ2ป่ะ 2กำลัง2เนาะ 2กำลัง2 2มาคูณกับ6ก็เป็น12โอเคไหมคะมันจะกลายเป็น2กำลัง8ส่วน2กำลัง12นะ a ก็กลายเป็นอะไรหารเหมือนกันหารกัน ไปลบเฮ้ยจริงๆมันตัดทอนได้นะเนี่ย ใช่ปะตัดก่อนแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องคิดเลขเยอะนะลูกนะ ตัดทอนก่อน8 2หาร8ได้4ใช่ไหมคะ3หาร6เป็น2ได้2ได้1โอเค ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ อันนี้ก็ย้ายลงมาเลยก็เป็น1ส่วน2กำลัง4โอเคป่ะ นะนี่ก็จะเป็น a กำลัง 2b วันนี้ตอบให้สวยคือ a กำลัง 2b ส่วนด้วย16โอเคนะ ลักษณะนี้ประมาณนี้นะคะลองไปฝึกทำข้อ5ข้อ5ลองไปฝึกทำนะคะในหน้าที่32ค่ะ